ใหญ่ลงได้แล้วอูดูดำลงได้แล้ว
ฮะ ฮะ เฮียมึงเป็นตีนเลยวะไอ้สัตว์ นั่นแหละ ไอ้เฮียมึงหลายรอบไอ้สัตว์
ตีได้แล้ว
ขับเข้ามาเลย ขับเข้ามาเลย เข้าเรื่อยๆรออะไรอ่ะ
พี่ต๋อม
รอซ้อนหลังอ่ะ
ใหม่นะเมื่อกี้มึงก็ชนะมันไปแล้วนะเอาใหม่นะแต่แค่มึงพลาดตัวที่มึงไม่ฟังกันเอาใหม่รอบนี้
กูเห็นที่บ้านมันไม่มีมันแล้วอ่ะมึงเก็ต
สวยแล้วไอ้เหี้ย
ใช้มือเข้ามา
สวยแล้วมันสวยแล้วมาเอาใหม่ใหม่
พี่ต๋อม
ขอแบบนึง
มันจะเข้าแล้วมันกำลังเข้า
กูเล่น story กูเครียดกับแข่งอีกไอ้เฮียไม่รู้เป็นไรวะ
มึงดูอุรุตมันนะมึงดูอุรุตม่วงมันนะ
เนี่ยมัน
สติเพื่อนลั่นๆเลยนะเว้ยจังหวะใครไม่ได้ได้อะ
เข้าแล้วมันเข้าแล้วกูรู้
เอ้ยกูกันหน่อยกูกันหน่อยเราเจาะแยกกันไปกูกันหน่อยกูกันหน่อยตามพี่ต๊อดหน่อย
มากลุ่มดีมากลุ่มดี
ตามพี่ต๊อดหน่อยตามพี่ต๊อดหน่อย
อุรุตอุรุตอุ
เอาหน่อย
รุไอ้อุรุ
อุละอุลุอุละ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 
อุรุดิ
อุรุตอุรุตม่วงอุรุตม่วง
ไม่รู้กูปืนไม่รู้ว่ากูปืนไอ้เหี้ย
ขับตามอะไรของมันวะน่ะ
เรากูกันหน่อยนะเรากูกันหน่อยกูกันหน่อยกูกันหน่อยไอ้ดีดีกลับมากรุ๊ปดีกลับมากรุ๊ปดีกลับมากรุ๊ปอย่าไปขอบวงดิดีอย่าไปขอบวง
พยายามเล่นตรงกลางมึงพยายามเล่นตรงกลางรถแดงกลัวมึงเห็น
มาได้กลับมาได้กลับมาได้
ตรงกลัวเห็นป่ะสี่แยก
ตัดให้ตัดให้
ดีไอ้ดีไปหาพี่ต๊อดเลย
ขาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รีบพยายามบับรถม่วงให้มันพังดิ
ตกอภาสีขาวตกข้างวงอภาตกข้างวง
ปล่อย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 
ไกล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 เลยไกลมากไกลมากเอาตรงกลางเลยงั้นอะ ตรงมันอย่าไปเล่นตรงมันเอาเพื่อนล่วง
ผมโดนบัมโดนบัมโดนลุมบัมเต็มเลยเนี่ยตรงมันเลย
ตรงไหนตรงไหน
ตรงมันตรงมัน
ข้างวงข้างวงเลยเครื่องบินเหลืองเครื่องบินเหลืองเครื่องบินเหลือง
เพื่อนลงแล้วกูย่ามันลงแล้ว
ทางขวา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 
ลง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 
ขวาลงนั้นเลยเร็ว
ต้องไหวแล้วต้องไหวแล้ว
เพื่อนตายแล้ววินจะตายแล้วนะรีบไปโถมเร็ว
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ลงได้แล้ว
ไอ้บินยืมไปนะอย่าเล่นเยอะ
ส่งมาส่งมา
อยู่อยู่
ส่งมาส่ง
ขึ้นเครื่องบิน
หาปืนดิหาปืนดิ
เล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนอยู่พยายาม
ไอ้เลนตายเลนตาย
ไม่ต้องมองหลังอยู่หลังให้
ใหญ่ลงได้แล้วคุกใหญ่ลงได้แล้วอูดูดำลงได้แล้ว
ฮะ ฮะ
ดูเพื่อนไหนดีดูเพื่อนไหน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 ใครส่งมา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 ไอ้ดีใครส่งมาใครส่งมาใครส่งมา ใครใครใครส่งมาใครส่งมาใครส่งมาดูส่งมาดูส่งมา
พี่เต็มพี่เต็มหลังพี่เต็มยิงพี่เต็มตัวปืนก็พี่เต็ม พี่เต็มขวา
เราเลยหลังรถ
อา50มันยังไม่ลงพี่อา50ยังไม่ลงนะ
ปืนล้มปืนล้มไอเชขวาปืนขวา
ฮัลโหลพี่ยิงเอาไปเยอะๆยิงเอาไปเยอะ
พี่ต๊อดพี่ตรงนั้นเทียพี่
พี่เรียกใครชนหัว
โทษ
ยังไม่ลงหนึ่งคนนะพี่ยังไม่ลงนะ
นี่ไม่ตายนะนี่ไม่ตายนะนี่ไม่ตายนะหัวขาวยิงหน่อยยิงหน่อย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
มา ทางเลมากัดตรงนี้ได้ทางเลตรงรถอูรุเขียวเนี่ยพี่
เขียว
เอาไปไปไปเชไป
คือจะลงรอ
ไปกลางไฟมาเติมกลางไฟมาเติมกลางไฟหน่อยศพมันเยอะมาดึงศพหน่อย มาเติมกลางไฟมาเติมกลางไฟดึงศพหน่อยมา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 ดึงศพหน่อย
ลงแล้วปืนลงในไฟเราปืนลงกับบ้านเรา
เออ
ดึงศพไม่ได้หัวแดงหัวแดงหัวแดง
สั่งไว้สั่งไว้กว่านี้ขอไว้กว่านี้
สวย
ตายปืนตายนะปืนเขาตายปืนเขาตายหนึ่งนะ
ดึงศพหน่อย
ส่งมาตรง
ดึงศพหน่อย
4B 4B
ปืนมันเกิด
ตรงกูตรงกูตรงกู
ตรง 4B 4B ดึงศพ
เอามาปืนมา
ดึงศพดึงศพ
ดึงศพ
สวยหมดไอ้เหี้ยกากไอ้ควายเห็นกูก่อนยิงกูแพ้ไอ้โง่
โอ้โดนไม้เดียวไม้เดียวหมดเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
ในมือ
ปืนมึงอย่างควายไอ้เหี้ยแต่กูต่อยเม็ดเดียวกูให้เม็ดเดียวอ่ะ
ขวาสองเลย
ดีๆการศพดีๆการศพดีๆมาที่โล่มาที่โล่
4B 4B
ผมไม่ได้สวยมากสวยมาก
เฮ้ยลืมเอา
ศพมาที่โล่สติคือแล้วสติสติ
มา
ส่งให้อยู่จะส่งให้อยู่จะส่ง
หยิบมาเลยหยิบมาเลยหยิบมาเลยหยิบมารวมเลย เฮ้ยมึงเอามานี่ดิไอ้เหี้ยสองศพตรงนั้นน่ะเอามานี่ดิไอ้เช
หลังบ้านให้กูอยู่หลังบ้านให้
ศพมารวมตรงนี้ดิปล่อยมันมาตายมันเหลือใครอ่ะ
ยิงยิงยิง
เดี๋ยวกูยิงให้กูยิงให้ตัวนึง
ไอ้ขี้ร้องไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรไม่เป็นกับร้องไอ้เหี้ยแพ้กับร้อง
โอ้ยแม่งเต็มบบไปจะชนกูกระเด็นอ่ะ
สวยไว้สองสองสอง
คุย
จบละ
บอกแก๊งพวกกูเลื้อนบ้าบ้าไอ้เหี้ยพวกมึงอะตัวดีเลย
โอ้ยทำทุกอย่างเพื่ออยากชนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแก๊งไอ้เหี้ยใต้ตีนไอ้เหี้ยใต้ตีนไหนได้บ้างเนี่ยที่มึงภูมิใจวะ
เหี้ยเอาใบไปแดกความแพ้กูด้วยจากพวกมึงอ่ะ จะเปิดมากูตายได้ไงวะมันรถชนตายเหรอ
ออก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 
มามา
ออกออก
ทีมมากไอ้สัตว์
ใครถือศพมาศพแมว
กูให้ ในไฟกูให้ตัวละเม็ดหมดเลยลองดูได้นะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยนี่ตายอีกแล้วไม่ใช่
มึงเอากูตายแล้วนะกูตายอีกแล้ว
มันไม่ตายเลยรอบเนี้ย
นิกกี้ตัดคลิปมานิกกี้ตัดคลิปมา
ไม่ผมไม่มีผมยังไม่ลงรถพี่แต่ว่ามันชนกูตายเลยไม่รู้เป็นไร
เลยนี่พังก่อนใช่ไหมแล้วนี่มันลงเองอ่ะแล้วมันก็ชนเข้ามาอีกทีอ่ะ
เมื่อกี้ใครอยู่บ้างวะตรงนั้นอะ
เอาง่ายนิกไม่เป็นไรน้องพี่แบกน้องเองเมื่อกี้
โอเคไม่ต่อ
สวยสวยปะสวยปะ สวยปะ
พี่ฮางกด
ตอบไปชื่นใจหน่อย
โหจัดเลยไอ้เหี้ยตัวละเม็ดตัวละไม้อ่ะ
ต้องงี้ต้องงี้
ตัดคลิปแป๊บ ลงสองแล้วลงนะ
ลงหลังพี่ต๊อดปืนลงหลังแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงเป็นตีนยังวะไอ้สัตว์
งานแรก
2-1ไม่เป็นไร
ตีมึงเขา
แต่อยู่ๆมีคันหนึ่ง
ว่าหมูนะ
ขวาตัว
เลี้ยงหน่อย
ซ้ายเห็น
เฟอร์แดงเฟอร์แดงปืนล้มเฟอร์แดง
เอาปืนเนี้ยปืน
ไฟแดงไฟแดงเห็นปะ
ฆ่าปืนนี้โหลไฟแดง
พี่นิกหลังเอาปืน
ไหนยิงวะไหนยิงวะ
เดี๋ยว
โดน
มาลงมา
ปืนมาลง
ไม่อยู่ขวานะ
มึงหลายรอบ
เฟอร์แดงเด็กบอสลงแล้วเด็กบอสลงแล้วตรงเฟอร์แดง
ตรงไหน
เฟอร์แดงเฟอร์แดงเฟอร์แดงหลังบ้านมันเห็นปะ
ปืนสองตัวนะปืนสองตัวปืนตัวเดียวสวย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 มาก
เต็มตัวพี่
ไอ้เหี้ยมึงหลายรอบไอ้สัตว์
ขวาเพื่อนขวา
เต็มบบ
เออแม่ลงมาเลยลงมาเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ STAR TOWN
เล็กซัส
ขอให้สนุกกับการสวมบทบาทนะคะ
เอ้พี่ตาครับขอใช้กระสุนนะครับพี่
นิกกี้มีรถเหลือบ้างเผื่อพี่หน่อยดิมีอุรุตปะ
มีพี่มีเขาไปพาววิกฤตไปพาว
ก็พาพี่พาไป
เอ้พี่ตาครับเจอเบลล่างนะครับพี่
ได้เนาะ
เอากระสุนใช่ไหมพี่ต๊อด
หมดแล้วเหรอให้ไปร้อย
แม็กหมดแล้วพี่ พี่ให้มาแค่50นะพี่ให้ผมอ่ะพี่ตัว19
ได้ไปเลเวลล่าง
สัก40ก็ได้พี่น่าจะพออยู่
ฮังเลครับ EMP เหลือเท่าไหร่ฮังเลฮังเลอยู่เปล่า
เหลือสี่ครับ
กี่ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่อ่ะ
สองเอ้ย2-2